titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ปี 2024 เพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นาน แต่ super talk ของเซียวจ้านก็ระเบิดขึ้นอีกครั้ง เป็น 10 ครั้งในเวลาไม่ถึง 3 เดือน ครั้งสุดท้ายที่เขาไปมิลานเพื่อดูการแสดง และในครั้งนี้เป็นภาพถ่ายความงามของเขาบนปกของ GQ มันเป็นภาพสต็อกของเขา และไม่มีใครอาจต้านทานได้ แม้ว่ามันจะดึกแล้ว แต่ทุกคนก็หลับไม่ลง และพี่พันธ์ก็เป็นอีกคน ที่นั่งดูคอมเมนต์ของแฟนๆจนดึก บล็อกของเซียวจ้านสตูดิโอได้รับการกดไลค์และคอมเมนต์สูงถึง 3 ล้านครั้ง ใน 1 ชั่วโมง 45 นาที และได้รับการค้นหาที่มาแรงในอันดับที่ 1 นานถึง 6 ชั่วโมง ในหัวข้อสตูดิโอของเซียวจ้านยังไม่ยอมให้คนหลับ และบทนำก็คือสตูดิโอของเซียวจ้านใส่รูปภาพช้ามาก จนไม่ยอมให้คนหลับ มีปริมาณการอ่านสูงถึง 140 ล้าน ภาพของเซียวจ้านมีทั้งหมด 15 ภาพ แต่ก็มีเรื่องราวมากมาย ให้แฟนๆคุยกันได้ทั้งคืน ภาพแต่ละภาพของเขาหล่อเหลาและสะดุดตามาก แต่ภาพโชว์แผ่นหลังของเขานั้นทำเอาแฟนๆ อดไม่ได้ที่จะคลั่งไคล้ บางคนถึงขั้นต้องซูม บางคนก็บอกว่า ภาพนี้ใครๆก็อดใจไม่ไหว ขอเปลี่ยนจากแม่เป็นแฟนในทันที บางคนก็ทึ่งมากกับขาที่ยาวมากของเซียวจ้าน บางคนก็รวบรวม ภาพมือเท้าคางของเขา และภาพปากมุยของเซียวจ้าน หลายคนถึงกับบอกว่า โอเคโอเค ที่รักจะเอาอะไร แม่จะเปย์ให้หมดตัว จะเอาดาวหรือเดือนแม่จะขึ้นไปเก็บมาให้ อันนี้ก็ขำมาก มีคนมาเมนว่าเขาจะไปหาบันไดมาให้ บางคนบอกว่าเขาจะเป็นคนจับบันไดเอง และหลายคนก็บอกว่าปากมุ้ยของเซียวจ้านน่ารักมาก แน่นอนว่าเสน่ห์ของเซียวจ้านไม่อาจหยุดยั้งได้ ทันทีที่เขาออกแรง กุ้งก็จะเดือดและนอนไม่หลับอีกต่อไป คนที่ยุ่งกับการพูดคุยในหัวข้อของเซียวจ้านดูเหมือนจะมีพลังมากเมื่อคืนนี้ บางคนบอกว่าหลังจากดูไปครึ่งชั่วโมง ฉันก็เลือดกำเดาไหล ฉันนอนหลับไม่ได้ เขาหล่อมาก แม้แต่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็พบว่ามันยากที่จะหลับ แนวแผ่นหลังของเซียวจ้านก็เหมือนกับงานศิลปะที่มีไว้เพียงเพื่อให้ชื่นชม มันสวยงามมาก แล้วเขาก็เก่งมาก ตกกุ้งในมหาสมุทรได้ทั้งคืน และเหล่าฮีโร่บินก็กินเก่งทุกวัน ดูได้จนถึงเช้า คุณเก่งมากที่ส่งมาก่อนเข้านอน คุณคือจักรพรรดิของอินฮวง นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าเซียวจ้านกำลังจะประกาศการรับรองใหม่ ดังที่เราทุกคนทราบกันดีว่าเซียวจ้านเป็นที่รักของบริษัทหรูหราระดับไฮเอนด์หลายแห่ง และพวกเขาต่างก็มองดูเขาอย่างกระตือรือร้น และมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวเขาไป นอกจากนี้ยังทำให้เซียวจ้านกลายเป็นเพดานสูงสุดในธุรกิจบันเทิงในประเทศที่มีความหรูหรามากมาย แต่สินค้าหรูหราราคาสูงนั้นอยู่นอกเหนือการเข้าถึงของคนทั่วไป ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้แค่มองและชื่นชมแฟนรวยของเซียวจ้าน ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่รับรองโดยเซียวจ้านเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนทั่วไปสามารถหาซื้อได้แล้ว และผู้คนจำนวนมากก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจที่ในที่สุดคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเขาก็สามารถซื้อแบรนด์ที่เซียวจ้านรับรองได้ จากโพสต์บนวีแชทอย่างเป็นทางการของหยวนฉีฟอเรสต์ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่ 24 ของเซียวจ้าน โดยได้ระบุเวลาว่า 10:05 น.ตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ นี้ เป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่งานใหญ่จะเริ่มขึ้น พร้อมไลท์ที่กระพริบเต็มหน้าจอ ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าแสดงออกถึงความปลื้มปิติอย่างล้นหลามของพวกเขาสองประเด็นนี้สามารถพิสูจน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบว่าโฆษกที่จะประกาศอย่างเป็นทางการก็คือเสี่ยวจ้าน ซึ่งได้รับความนิยมมากที่สุดในวงการบันเทิงในประเทศในปัจจุบัน และได้รับการรับรองที่ทรงพลังที่สุด ไม่น่าแปลกใจเลยที่แบรนด์ไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจนี้ไว้ได้ เมื่อโพสต์บล็อกและตอบกลับแฟนๆ อย่างมีความสุข ในช่องแสดงความคิดเห็นว่า 316 นั่นก็คือการประกาศอย่างเป็นทางการนี้จะมีขึ้นในวันที่ 16 มีนาคม ซึ่งใกล้จะมาถึงแล้ว ในภาพลักษณ์ของแบรนด์ เรายังสามารถพบบรรทัดคำสั้นๆว่าหยวนฉีฟอเรสต์ Sparkling Water ตามชื่อที่แสดงนี้อาจเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับรองโดยเสี่ยวจ้าน อันที่จริง เสี่ยวจ้านเคยสนับสนุน Smile Fun Water ของเป๊ปซี่โคมาก่อน และแบรนด์ได้เปิดตัวโฆษณาแบบคงที่ หรือ dynamic จำนวนมากสำหรับเสี่ยวจ้าน อย่างไรก็ตาม การรับรองเครื่องดื่มโดยทั่วไปจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลและเป็นไปในระยะเวลาสั้นๆ ดังนั้นจึงมักจะสิ้นสุดเมื่อหมดอายุ กล่าวโดยสรุปก็คือ ความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นไปด้วยดี และสามารถสร้างความประทับใจให้กันและกันอย่างมาก ตอนนี้เสี่ยวจ้านกลับมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่คล้ายคลึงกันอีกครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแบรนด์ได้ตระหนักถึงความสำเร็จในอดีตของเสี่ยวจ้าน และรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เซ็นสัญญากับเสี่ยวจ้าน ท้ายที่สุดแล้ว ตามแนวทางปฏิบัติที่ผ่านมาของเสี่ยวจ้าน ในวันประกาศอย่างเป็นทางการเพียงอย่างเดียว ก็สามารถสร้างเงินให้กับแบรนด์ได้อย่างมหาศาล ไม่ต้องพูดถึงช่วงลดราคาในช่วงฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง ด้วยกำลังซื้ออันมหาศาลของปีเตอร์แพนและความนิยมในระดับชาติของเสี่ยวจ้าน แน่นอนว่าความร่วมมือนี้จะเป็นสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย และอนาคตก็สดใส เมื่อชาวเน็ตหลายคนได้ยินข่าวเรื่องนี้ พวกเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ฤดูร้อนนี้ฉันจะดื่มมัน และทุกคนก็เริ่มเตรียมเมนู และพูดคุยกันอย่างดุเดือด ต้องบอกว่าหยวนฉีฟอเรสต์เป็นแบรนด์ในประเทศที่ยอดเยี่ยม และน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มคุณภาพสูง ที่มีน้ำตาล 0% ไขมัน 0% และแคลอรี่ 0% ซึ่งไม่อ้วนแต่ก็อร่อยด้วย มีทั้งรสชาติพีชขาว ส้ม แตงกวา สตรอเบอรี่ และรสชาติอื่นๆ อีกมากมายให้เลือก แบรนด์ได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อสร้างสรรค์เครื่องดื่ม เพื่อสุขภาพและการออกกำลังกาย โดยได้ใช้เทคโนโลยีทดแทนน้ำตาล เพื่อสุขภาพ ทำให้มีรสชาติที่ยอดเยี่ยมและเข้มข้น ซึ่งได้รับการตอบรับจากสาธารณชนอย่างกว้างขวางมาโดยตลอด ในครั้งนี้ทางแบรนด์จะเซ็นสัญญากับโฆษกที่ยอดเยี่ยมอย่างเซียวจ้านอีกครั้ง และมันจะเป็นอีกความสำเร็จของแบรนด์ โอกาสที่ดีที่จะเริ่มต้น แบรนด์ที่ยอดเยี่ยม และโฆษกที่ยอดเยี่ยมจะดึงดูดซึ่งกันและกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน และบรรลุเป้าหมายซึ่งกันและกัน คนที่ยอดเยี่ยมจะเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ร่วมมือกับคนที่ยอดเยี่ยม เติบโตเร็วขึ้น และกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ดังนั้นจงทำงานหนัก เรียนรู้จากคนที่ยอดเยี่ยม กลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยม และบรรลุอนาคตที่ดีกว่าไปด้วยกัน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ